สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนค่ะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงครึ่งแรกนะคะของเดือนพฤษภาคม และช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตก จะไม่เหมือนกับของไทย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่ไม่ใช่คลิปดูดวงส่วนตัว เป็น general reading เป็นพลังงานรวม อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวเมถุนทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วอาจจะสลับกันได้ ระหว่างคุณกับเขาเรื่องราวสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ ดูแล้วอาจรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือนี่คือชีวิตของใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ชีวิตของเราเลยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อย่างที่บอกนะ เป็น random เป็นแบบ general reading อ่านดวงแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นรับชมไว้เป็น guideline ก็พอ อย่ามาอินอย่ามาเครียดกับมันเยอะ หรือคิดว่าเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ขอดูหน่อย ความรักของชาวพฤษภค่ะ ชาวพฤษภค่ะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ควีนถ้วย The World เด็กถือไม้ Judgment เด็กถือดาบ แล้วก็เก้าดาบ ช่วงเวลานี้มันมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ เพิ่ม แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า อาจจะยังไม่ใช่เท่าไหร่ในเวลานี้ หรือใจคุณน่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คนคนนี้ ค่อนข้างชัดอายุน้อยกว่าเรานะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ และอยากให้รู้ว่าการเข้ามาของเขามันคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว มันคือสิ่งที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว มันเป็นเหมือนกับ ต้องมาเจอกันนะคะ ยังไงคนคนนี้ต้องเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้และ มันทำให้คุณเครียดพอสมควรเลยอะการมาถึงของคนคนนี้แอนรู้สึกว่าการเข้ามาของคนคนนี้นะคะ ของคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือเขาอาจจะอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่บุคลิกเขาเหมือนเด็ก ซึ่งแอนค่อนข้างมั่นใจว่าเขาอายุน้อยกว่าเราอะนะคะ แล้ว มันการเข้ามาของคนคนนี้มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีหรือว่ามีความสุขนัก มันทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลใจ เดี๋ยวเรามาดูขอดูความรู้สึกของคุณก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามี judgment อยู่ตรงนี้คุณเป็นอะไร ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าคุณเครียด ความรู้สึกของคุณที่มีอยู่ตอนนี้ มันคืออะไรคะ สี่ดาบ ถามตัวเองหนักมาก หนึ่งเหรียญ คุณค่อนข้างที่จะมีกับแพงกับคนคนนี้และคุณค่อนข้างที่จะระแวงเขา คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ คือคุณต้องการความรักที่มันมั่นคง คุณอยู่ในช่วงที่ต้องการความรักที่มันจริงที่มันเรียล คุณไม่ต้องการที่จะมาทริกกี้หรือมาเล่นลิ้น หรือคุณไม่ต้องการที่จะมาคบกันแบบจีบจีบแบบ แย่ๆแบบหมาหยอกไก่อะไรเงี้ยคุณไม่อยากได้ละ คุณเป็นคนที่ต้องการความรักในแบบที่มันมั่นคง คุณต้องการคนที่จะอยู่ข้างๆคุณไปในยามที่คุณแบบทั้งสุขและทุกข์ แต่ทีนี้พอเด็กคนนี้หรือคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณหวาดระแวง เขาทำให้คุณกลัวว่าคนคนนี้จะอยู่กับคุณอีกนานไหม คนคนนี้เขามีแผนการอะไรในใจหรือเปล่า คนคนนี้เขาแอบซ่อนใครไว้หรือเปล่า หรือว่าคนคนนี้เขามีความลับอะไรในใจหรือเปล่า เขาอาจจะมีใครแล้ว แล้วก็มาคบกับเรา หรืออาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่มีใครอยู่แล้ว แล้วคนคนนี้เข้ามาเป็นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างมีกำแพงกับคนคนนี้มากๆเลย แล้วก็ไม่ไว้ใจเขาเลย ขอดูคนคนนี้หน่อย แล้วคนคนนี้ล่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ สองถ้วย โอ้ เขาชอบคุณจริงๆนะ สองถ้วยสามเหรียญ คิงถือถ้วย คือเขาเข้ามาเพราะว่า โอเค เขารู้ว่ามันเสี่ยง เขารู้แหละว่ามันเป็นไปได้ยาก เขารู้ว่า มันอาจจะต้องแลกกับ การเสียใจ หรือว่ามันอาจจะ ต้องแลกกับอะไรก็ตามที่มันสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นเขาที่โดนทิ้ง สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันต้องพังลง แต่เขารู้สึกชอบคุณมากจริงๆค่ะ เหมือนกับรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะ นะคะ คือชอบมากประทับใจในตัวคุณมาก รู้สึกแบบชอบจังเลยคนคนนี้นะคะ ขอแค่ได้คุยก็ยังดีอะนะคะ ถึงเขาจะไม่ยอมคอมมิตเมนต์กับเราถึงมันคบไม่ได้ แต่ขอให้ได้คุย ขอให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตเขา เขาโอเค ขอแค่ได้คุยก็พอ แบบเนี้ย เขาต้องการแค่มีคุณอยู่อะ เขาต้องการแค่ให้คุณรับรู้ความรู้สึกของเขาว่าเขาชอบคุณนะ ถึงคุณจะไม่ชอบเขาก็ไม่เป็นไร ถึงเรื่องระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร และเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ Emperor คิงถือไม้ Strength 9 ดาบ 4 เหรียญเขามีความพยายามที่อยากจะเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะ เขามีความพยายามที่จะทำให้คุณได้รู้ความรู้สึกในใจเขาว่า เขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไร หรือว่าเขาต้องการแบบไหนนะคะ ณ เวลาเนี้ยเขา ชอบคุณแบบ มากๆ แล้วก็ กลุ้มใจกับเรื่องนี้แบบแทบบ้านะคะ เพราะว่า ทุกอย่างมันไม่สามารถเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำ 100% แต่แสดงออกได้แค่ 5% อย่างเงี้ย ในใจคือ100แต่ทำจริงๆ แสดงออกจริงๆได้แค่10คือมันทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่า โหทำอะไรไม่ได้เลย ในความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทั้งๆที่ในใจเขาเนี่ยแบบร้อนรนมากนะคะ แอนรู้สึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรอะ พุ่งพล่านในใจเขาอะ ความปรารถนาในใจเขา ความต้องการในใจเขานะคะ แบบเลือดร้อนนะคะ อาจจะเป็นด้วยอายุของเขาด้วยนะคะ หรือคุณวุฒิของเขาวัยวุฒิของเขาที่มันยังอยู่ในวัยที่แบบปูดป๊าดร้อนแรงอะนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปอีกเนี่ย เด็กถือเหรียญ Chariot 2 เหรียญ เด็กถือถ้วย แล้วก็8ดาบ แอนมองว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควร นะคะ มันจะมีการพยายามที่จะมีกันและกันในชีวิต พยายามที่จะไปด้วยกันลองดู แต่ว่า มันมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะฝืน อาจจะเป็นตัวคุณที่คุณรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะต้องฝืน หรือค่อนข้างที่จะต้องหาวิธีอย่างยากลำบากในการที่จะมีคนคนนี้ในชีวิต คือมันยาก มันเป็นความรักที่ยากจังเลย จะไปทางไหนดี จะซ้าย จะขวา จะแบบไปต่อ จะพอไหม จะปฏิเสธ หรือว่าจะตอบรับเขา ทุกอย่างมันดูแย่ มันดูอึดอัดไปหมดค่ะ มันดูบีบไปหมดเลย ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ทีนี้ถามว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเค อันเห็นการที่พยายาม คุณพยายามที่จะเปิดใจให้เขา หรือพยายามที่จะโอเคอะคุยกัน เขาเองพยายามที่จะ มีคุณหรือเข้าหาคุณมากขึ้น แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากอะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ อย่างที่บอกอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีใครอยู่แล้ว หรือคุณมีใครอยู่แล้ว หรือว่าด้วยความต่างกันมากๆระหว่างคุณกับเขาหรือในเรื่องของอายุนะคะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกแคร์ในเรื่องของสังคม แคร์ในเรื่องของหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันทำให้ จะกระดิกตัวทำอะไรมันยากไปหมดเลยความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ขอดูคำแนะนำหน่อยสิ อ๋อ ก็ อยากให้มอง อยากให้คุณมองโดยรวมมากกว่า อย่าโฟกัสแค่ว่า อย่าโฟกัสแค่อายุของเขา หรืออย่าโฟกัสแค่ว่า ความต่างในด้านต่างๆ มีเขาแล้วเรามีความสุขไหม เราต้องการที่จะมีคนคนนี้ในชีวิตไหม หรือถ้าเรามีใครอยู่แล้ว แล้วเรามีเขา มันจะโอเคจริงๆหรอ หรือถ้าเขามีใครอยู่แล้ว เราเข้าไปอีกในความสัมพันธ์ มันจะโอเคจริงๆหรอ นะคะ ไพ่เนี่ยบอกว่าอยากจะให้คุณถามตัวเองให้ดีๆ ความยากลำบากมันจะสิ้นสุดลงด้วยการตัดสินใจของตัวคุณเอง ด้วยการจัดการจากตัวเราเอง มันไม่มีใครที่จะช่วยคุณได้ในปัญหานี้ เป็นเราที่เราจะต้องแก้ไข เป็นเราที่จะต้องตัดสินใจ และต้องคิดให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสีย ถ้าเรามองแค่จุดเล็กๆนะคะ อาจจะมองแค่ความพอใจของเราหรือความพอใจของเขา หรือมองแค่จุดเล็กๆนะคะ ถ้าไม่คิดให้รอบคอบเนี่ย เราจะเสียสิ่งที่ดีในชีวิตของเราไป อย่างเช่นถ้าเรามองแค่ความแตกต่างของอายุ ถ้าเรากับเขาไม่มีใครเลยนะ โสดทั้งคู่ แล้วเรามองแค่ว่าโอเค มันเป็นเรื่องของความต่างในเรื่องของอายุ มันไปกันไม่ได้หรอก เราอาจจะเสีย ความรักที่ดี โอกาสที่เข้ามา ที่จะได้เป็นคู่รักที่ดี ที่จะคบกันไปได้ยาวๆ ครั้งนี้ไป หรือถ้าเรามองแค่ว่า ก็เราพอใจจะมีเขาอะ ก็เราแค่อยากจะรักกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีใครอยู่แล้ว หรือเขาจะมีใครอยู่แล้ว ก็เรารักกันความรักมันห้ามไม่ได้ บางทีการคิดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างยากขึ้นไปอีก ลำบากมากขึ้นไปอีก นะคะ ยิ่งนานจะยิ่งคาราคาซังจะยิ่งพัวพันกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคิดให้ดีค่ะ คิดให้กว้าง มองให้กว้าง มองให้ลึก ก่อนที่จะตัดสินใจ ไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้นะ อยู่ที่เรา โอเค เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าชาวเมถุนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะ นี่คือการดูดวงแบบ General Reading นะคะ บ๊ายบาย